นี่คืออาหารมื้อแรกของผมในเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับ ผมเองกินไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่จะกินหลังเที่ยงครับ พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับ ถ้าเราปล่อยให้ท้องหิวจะยิ่งอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีครับ ผมมีเคสของคุณหมอโยชิโนริ นางุโมะมาเล่าให้ฟังครับ คุณหมอมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อ้วนลงพุงแล้วก็ป่วยออดๆแอดๆนะครับ ท่านไปออกกำลังกายยังไงก็ไม่หายนะครับ ท่านจึงมาปรับเปลี่ยนวิธีการกินดูครับ และพบว่ากินอาหารวันละมื้อหรือลดอาหารลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละมื้อนะครับ คือทางออกที่ดีที่สุด บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากินน้อยลงแล้วมันจะเด็กขึ้นได้ยังไงนะครับ คุณหมอท่านนี้ท่านก็มีคำตอบให้ครับ ท่านบอกว่าเมื่อเวลาเราหิวจะมียีนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อยีนเซอร์ทูอิน จะออกมาซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆ ในร่างกายครับ และในขณะเดียวกันร่างกายก็จะผลิตโกรทฮอร์โมนออกมาทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นกระบวนการการทำงานของร่างกายเพื่อความอยู่รอดนะครับ แล้วร่างกายเราจะค่อยๆปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้น ในทางกลับกันนะครับ